ไปอาบน้ำเลยแล้วก็รอเลยนอนรอเลย เดี๋ยวไปรับ บ้านอยู่ไกลมาก ตอนนี้กำลังไปจากอยุธยาอยู่ไกลมากน้องพร้อมต้องหลับ
มันถอดเสื้อแล้วมิ้น มิ้นพี่ไปบอกมันดิ
พร้อมต้องพร้อมต้องหลับรอก่อน
พร้อมต้องนอนหลับตารอ
หลับรอ หลับใช่หลับหลับรอก่อน เพราะว่าน้ำมินไปไกล
ไปสิ เออไม่ไปไกล
ไกลกว่าจะถึงอ่ะ
พอมินเอาไปไหนเรา
อ้าว อยากพู
แค่นี้เดี๋ยวโทรหาป้าออมก่อนนะ
ด
<laughs> เขาวางสายใส่ คน จะไปเที่ยวลองนัวกับมิ้น จะไปเที่ยวเดอะบ็อกกับเขาดู ทุกคนดูทุกคนเนี่ย
แม่
เขาเคลียร์สายใส่คะ
แม่เปิดดูให้หน่อย
เปิดดูที่ไหน
เปิดดูตัวเมย์เนี่ย
เปิดประตูเหรอ
เนี่ย
มันมิ้นไม่อยู่ มิ้นยัง มิ้นไปรับเพื่อนอยู่
จะไปไหน
เป็นมิ้นไปรับเพื่อนนู้นพระพระพุทธบาทใหญ่นู่นไกลๆนู่น แล้วก็ถึงมารับหนู
ฮะ
หนูก็นอนหลับรอเลย
ไม่ ไม่ให้รับเพื่อนอ่ะ
เขาไปเที่ยวกันนะเขา
อื ม
อ้าว
หนูอยาก
หนูจะไปไหนเขาไม่ได้ไปโลตัส
ไปกับแม่ หนูอยากไปกับแม่
หัดออกมาตั้งแต่สามขวบเลยเหรอลูก
หนูอยากไปกับแม่ด้วย
ฮะ โทรหาเขาเขาเคลียร์สายใส่
แกแกดูยังไง
โทรหา โทรหาแต่สาววันวันหนึ่งอะ โทรหาโมสิ โอ้ โทรหาโมเหรอ โอ้โห
แม่
สาวในสต็อกเยอะจังเลย
พี่มาไม่ชมมาเลย
เออ พี่โม เดี๋ยวเขาก็รับโทรไป พี่โมอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวพี่โมออกมา อ้าว เห็นน้องพร้อมโทรอยู่ก็รับโทรศัพท์พร้อมไง
อืม
ใจร้อนอย่างเงี้ย นี่โทรหาใครเนี่ย ผิดคนเหรอ
แกแก
โทรหาใครดูหน่อย อันนี้พวกพี่โมอีกแล้ว
แม่พี่มาไม่ชมมา
ตาไม่น่าทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้เลยเนาะ
แม่
ฮะ
พี่มาไม่ชมมาเลยอ่ะ
ก็รอเขาก่อนสิให้เขาได้หายใจหายคอมั่ง
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
วะ เสียงแกมา โมยังไม่กล้ามาหรอก โมกลัวเสียงแก
พี่มามาแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวแม่เปิดกล้องให้ดูไหมล่ะ
อ่ะ ไปดู
เออ กินหมดอะ โอ้โห เกลี้ยงเลย โอ้โหเอาอีกไหมล่ะ
ไม่อยู่ช่องเขาอ่ะ
โอ้โหน้องอยู่ในท้องเออน้องอยู่ในท้องก็เหรอ
น้องกินข้าว
น้องกินข้าวอือ พุงใหญ่อุปุเลย พุงใหญ่อุปุเลยทำไมกินหกจัง อ่าแม่นั้นให้ละ
แม่นี่
โอ้
ตรงเนี้ย อืม อืม
เอาอีกไหมแม่จะได้บทให้
ปวด
ฮะ
ปวดที่
บทอีกเหรอ?